สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้แล้วก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Any Piece นะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนทำดาบ Song Jin Woo แล้วก็ตามด้วยหมัดพี่ป๊อปแล้วก็ตามด้วยดาบไอเซนนะครับแล้วก็ตามด้วยเจกโค้ดใหม่นะผู้ชมสำหรับโค้ดใหม่นี้ใส่ตรงนี้เลยนะครับนี่ให้เราเนี่ยกดมาที่ตรงนี้นะแล้วก็ให้เราเนี่ยเอาโค้ดมาใส่ตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ทำการพิมพ์ได้เลย ยาวๆนะครับนะแล้วก็กด Enter นี่แล้วก็จะได้ของสวมใส่นะครับนี่ฮะมันจะเป็นชุดของไอเซนนี่ Aizen Sosuke นะครับมันจะเป็นปีกนะครับโอ้โหดูดินะโคตรเท่แล้วครับผมนี่ฮะน่ากลัวมากเลยครับนี่ฮะก็มันบวกอะไรไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็อาจจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ dash เร็วขึ้นนะครับถ้า dash เร็วขึ้นนี่ดีเลยก็อาจจะเพิ่มเลือดนะผู้ชมอาจจะเพิ่มเลือดมานิดนึงนะครับนี่ฮะก็ใส่ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมัดพี่ป๊อปหายังไงนะครับนี่หมัดพี่ป๊อปเนี่ยให้เราเนี่ยทำการกดจอยกลุ่มเกมก่อนนะครับพอเรากดจอยกลุ่มเกมแล้วนะครับเราก็มาที่ตรงนี้นะครับเกาะแรกนะมาที่เกาะแรกตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการแบบว่ากดรับหมัดได้เลยนะครับนี่จอยกลุ่มแล้วก็มารับหมัดฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็กดใช้ได้เลยครับนี่ฮะ จะชื่อหมัดว่า Pop SIAM นะครับนี่หมัด Pop SIAM มาดูกันว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะฮะบอกเลยว่าแม่น่ากลัวซะเหลือเกินนะครับหมัดนี้นะฮะนี่ กดเข้าไปแล้วนะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอาจจะต้องกด skill แรกนะครับกดต่อยไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมกด skill Z เนี่ยนะฮะ
All the time, handsome all the time, handsome all the time, and handsome every day, handsome all the time and handsome every day. You okay? You okay?
นี่แหละครับนี่ก็เป็นหมัดพี่ป๊อปนะครับไม่รู้ว่ากดไปเนี่ยจะมีคนไล่กระตืบผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> นะครับผมนี่ฮะ cooldown นี่ถือว่านานใช้ได้เลยนะครับเนี่ยก็ถือว่าหมัดนี้มันก็ฟาร์มดีนะมันฟาร์มกว้างด้วยนะครับแต่ว่าความแรงเนี่ยก็ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะฮะนี่ก็จะเป็นหมัดพี่ป๊อปเดี๋ยวเราไปดูดาบ Song Jin Woo กันดีกว่าว่าทำยังไงนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสอนทำดาบ Song Jin Woo กันดีกว่าครับวิธีการทำดาบ Song Jin Woo ให้เราเนี่ยไปฟาร์มค่าเงินชาร์จก่อนนะครับนี่ค่าเงินชาร์จนะครับก็คือค่าเงินสีแดงนี้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยไปฟาร์มที่เกาะซูกุนะนะครับนี่ตรงนู้นเลยนะครับมันจะอยู่ใกล้เกาะน้ำแข็งตรงนี้นะครับเราก็ไปตรงนู้นแหละครับผมพอเรามาถึงแล้วนะคุณผู้ชมเราก็หาทางทำอะไรสักอย่างนะครับดาบที่สู้กับบอสสุกุนะไหวก็เมื่อก่อนเนี่ยดาบซิกไหวแต่ว่าเดี๋ยวนี้ดาบซิกไม่มีแล้วก็ลองหาวิธีสู้ดูครับอย่างหมัดพี่ป๊อปเนี่ยก็อาจจะไหวนะครับ แล้วก็ตีมันไปเรื่อยๆมันจะได้ชาร์จนะครับผมน่าจะให้เยอะอยู่ฟาร์มไปเรื่อยๆครับจนมีชาร์จประมาณ250ชาร์จนะครับผมพอเรามีครบแล้วเราก็กลับไปที่เกาะแรกก่อนพอเรามาที่เกาะแรกนะคุณผู้ชมก็เกาะต่อไปให้เราเนี่ยไปที่เกาะตึกนะฮะนี่เราก็ไปเลยครับเกาะตึกพอเรามาที่เกาะตึกนะฮะก็ให้เราเนี่ยมาลง gate นะครับมาลง gate ตรงนี้แหละครับนี่มาที่บริเวณตรงนี้นะฮะนี่หา NPC ตัวนี้ให้ได้แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการแบบว่าเปิด gate
Dungeon has spawned on a city island.
นี่จะมีเสียงด้วยนะแล้วก็ลง gate ไปเลยนะครับมันจะมีทั้งหมด20 wave นะไปกันได้6คนนะคุณผู้ชม ไปแล้วครับผมพอเรามาที่ gate นะคุณผู้ชมก็ให้เราเนี่ยทำการแบบว่าจัดการพวกนี้นะครับ จากการไปเรื่อยๆจะมีทั้งหมด20 wave จากการเพื่อหาสิ่งนี้นะครับนี่มันจะชื่อว่า item นี่ครับมันจะเป็นระบบชาร์จนะครับแล้วก็ตามด้วยให้เราหาหน้ากากโอบิโตะนะครับมันจะ drop จาก wave 5หรือไม่ก็ wave เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะทุกครั้งที่มีบอสโอบิโตะน่ะมันจะ drop หน้ากากนะครับนี่หน้ากากโอบิโตะนะครับเราก็หา2อย่างนี้อันนี้หาเยอะๆเลยครับแล้วก็ไม่ต้องเก็บใส่กระเป๋าก็ได้แล้วก็ให้เราหานี้นะครับผมหามาเยอะๆอันนี้หาสัก2อันนะหาไปเลยหน้ากากโอบิโตะ2อันแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าส่วนชาร์จนับแล้วก็ลงไปเรื่อยๆจบ wave เมื่อไหร่มันก็จะได้ชาร์จ เวลาจบ wave มันจะไม่ตายนะผู้ชมมันจะพา warp ออกไปเลยครับเดี๋ยวผมจะลงให้จบ wave ก่อนหลังจากที่เราลง dungeon เสร็จนะครับ20 wave นะครับแล้วก็หาหน้ากากมา2อันใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เราก็ลงใหม่นะครับแล้วเราก็หาชิ้นนี้นะครับ นี่ระบบนะครับผมหรือว่าเล่ชิ้นนี้นะครับพอเราได้มาเยอะๆนะครับผมแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวเสกตัวนี้นะฮะเราก็เสกไปเลยมันจะมีบอสราชามดนะครับแล้วเราก็จัดการราชามดเลยครับผมนี่ จัดการไปเลยจนกว่าแบบว่ามันจะ drop หัวมดนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับหน้าตาหัวมดนะครับนี่มันจะชื่อว่า อะไรนี่แหละหัวมดนะเนี่ยให้เราเนี่ยทำการหาไปเลยครับจำนวน2อันนี่ฮะโดยการใช้ระบบเนี่ยทำการเสกแล้วก็ตีไปเรื่อยๆแล้วก็หาไปเลย2อันนะคุณผู้ชมพอเราได้แล้วนะครับต่อไปให้เราเนี่ยทำการแบบว่ามาที่ตรงนี้นะครับนี่อาจจะเดินเร็วหน่อยนะนี่มาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็หา Orb Venom นะครับOrb Venom drop จากไอ้พวกนี้เลยนะครับ พอมัน drop แล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วเราก็กลับไปที่ตรงเสกราชามดเลยครับนี่ Orb Venom หามาเยอะๆเลยครับผมแล้วก็กลับมาหาราชามด แล้วก็เอา Orb Venom เนี่ยมาเสกตรงนี้นะครับนี่มาเสกกับตัวนี้เลยนะครับมันจะเป็นบอสอีกตัวที่ไม่ใช่ราชามดนะเดี๋ยวผมจัดการตัวนี้ก่อน อ่ะ แล้วเราก็เสกไปเลยปุ๊บ เสกยังวะยังไม่เสกไม่ต้องถือครับเนี่ยแล้วก็ทำการตีมันเลยปุ๊บ ตีเสร็จแล้วนะครับมันจะมีโอกาส drop ชิ้นนี้นะครับมันจะชื่อว่า Super Snake Orb นะครับผมนี่ ให้เราหา Super Snake Orb จากการตีจากการเสกบอสตัวนี้จำนวน2ชิ้นนะครับพอเรามีหัวมดนะครับ หัวมด2อันหน้ากากโอบิโตะ2อันแล้วก็ตามด้วย Super Snake Orb นะครับ2อันนะครับอย่างละ2อันเนี่ยแล้วก็มาซื้อได้เลยนี่ NPC ซองจินวูจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะก็ให้เราหาค่าเงินชาร์จนับค่าเงินชาร์จก็ได้จากการตีสุกุนะไม่ก็ลง dungeon ลง dungeon นี่ได้เยอะนะครับแล้วก็ตามด้วยหัวมดนะครับนี่หัวมดจำนวน2อันแล้วก็ตามด้วย Super Orb Snake นะครับผมจำนวน2อันแล้วก็หน้ากากโอบิโตะนะครับนี่นะจำนวน2อันแล้วก็ซื้อได้เลยเพียงแค่นี้แหละครับคุณผู้ชมก็จะได้มาแล้วครับดาบซองจินวูเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่าครับ skill ก็จะมีทั้งหมดกี่ skill มาดูกันการฟัน นี่จะมีเสียงฟันด้วยนะครับ ฟันอยู่ดาบเล่มเดียวนะสีน้ำเงินเนี่ยนะครับแล้วก็ skill แรกเลย เป็นการตัดรัวๆนะครับกว้างด้วยนะครับส่วน skill 2เป็นการแบบผ่าจึกอ่ะเนี่ยผ่าจึกครับเป็นการระบาด skill 3เป็นการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะ นี่เดี๋ยวลองเสกบอสก่อนมันจะเป็นการเปิดโหมดนะครับท่านี้ skill 4 skill 4ไม่มีมีแค่ skill 3 skill 3มันทำอะไรไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมเนี่ย คืออะไรไม่รู้อะ skill 3เงียบกิ๊บเลย นี่ skill 2แรงมากนะครับแล้วก็ skill 1ก็แรงอยู่ใช้ได้แต่ skill 2ก็แรงสุดนะครับนี่ก็จะเป็นดาบ Song Jin Woo และท่า3คืออะไรไม่รู้อะยิ่งกดยิ่งมั่วดูดิ <laughs> นะฮะ เหมือนจะเป็นการเพิ่มเลือดเปล่าน่าจะเป็นการเพิ่มเลือดนะแต่ว่าดูมันมั่วๆไปหน่อยวะดูดิโอ้โหเละเลยนะครับอย่างกับผลหนามเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำดาบไอเซนกันดีกว่าครับวิธีการทำในขั้นตอนที่1นะครับก็ให้เราเนี่ยทำการแบบว่ากดจอยกลุ่มเกมนะครับพอเรากดจอยกลุ่มเกมเสร็จแล้วให้เราเนี่ยไปฟาร์มเลเวลให้ถึง 20,000นะครับนี่เลเวล 20,000 พอถึง 20,000 แล้วนะครับเราก็มาที่เกาะแรกนะฮะนี่มาที่เกาะแรกตรงนี้นะครับแล้วก็มาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับนี่ฮะ แล้วก็ทำการรับ quest นะครับนี่รับไปเลยรับ quest นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยไปที่เกาะตึกนะครับนี่เกาะตึกตรงนู้นเลยครับไปแล้วครับผม พอเรามาถึงแล้วนะคุณผู้ชมก็ให้เราเนี่ยมาที่ตรงนี้นะครับนี่ตึกที่มีแบบว่าสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเนี่ยหน้าตาแบบนี้ครับแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการมากดตรงนี้นะครับจากเดิมเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยกดให้ถึง 3,000 ใช่ไหมแล้วก็กด auto click ไปเลยให้ถึง 3,000 พอถึง 3,000 แล้วนะครับแล้วก็มันจะมีขึ้นคำนี้ไอเซน quest นะครับนี่นะฮะพอมันขึ้นแล้วเราก็กลับไปที่เกาะแรกเลยนะครับกลับไปที่เกาะแรกเลย แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการมากดคุยกับ NPC ตัวเดิมนะครับนี่ พอกดเสร็จแล้วนะครับเราก็ reset ตัวไปเลย25 ครั้งนะครับนี่เดี๋ยวผมจะลอง reset ตัวให้ดูครับ รีไปแล้วนะครับเห็นไหมมันจะขึ้น1 2 3ทำให้ถึง25 ครั้งเห็นไหมมันจะขึ้นเวลาที่เราเกิดใหม่นะครับเนี่ยมันจะขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ11 ครั้งแล้ว ต่อไปครั้งที่12เราก็ reset ไปเลยให้ถึง25 ครั้ง เอาละครับก็ตอนนี้ก็ reset ตัวถึง25 ครั้งแล้วนะครับนะพอ reset แล้วเนี่ยมันจะไม่มีแบบว่าข้อความขึ้นมาใช่ไหม แค่นี้เราก็เสร็จแล้วครับแล้วก็ที่เหลือก็รอเวลาครับนี่ รอเวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับนี่กดดูตรงนี้ได้นะครับว่าเราเหลือกี่นาทีครับนี่ครับ36 นาทีมันจะให้เรารอ1ชั่วโมงนะครับแล้วเราก็รอไปเลยนะฮะจนกว่ามันจะครบเหลือ0เห็นไหมตอนนี้มันมีเวลาบอกอันนี้36 นาทีแล้วเราก็รอไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบนาทีอ่ะนะโอเครอไปเลยครับผมเอาละครับก็สมมตินะว่าคุณผู้ชมเนี่ยทำการแบบว่ารอเวลาใช่ไหมประมาณ1ชั่วโมงเสร็จแล้วใช่ไหมนะคุณผู้ชมรอเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็มากดคุยกับตัวนี้เหมือนเดิมครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ดาบเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับก็เปิดในกระเป๋าได้ครับมันจะชื่อว่าไอเซนซอสนะครับผมนี่นะ ก็ผมจะไม่รอแล้วกันนะผมขี้เกียจรอนะต้อง33นาทีเนี่ยนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูครับการฟัน นี่การฟันนะเหมือนจะไม่มี damage นะเนี่ยนะฟันไปฟันไม่โดนแล้วครับสงสัยจะลืมตั้งค่า hitbox นะครับผมนี่ skill แรกก็จะเป็นการแผ่แรงดันวิญญาณนะครับนี่แรงดันไข่แล้วก็จะมีท่าโจมตีด้วยนี่ท่าฟันนะครับ ส่วน skill ที่2นะครับนี่เป็นการใช้แรงดันวิญญาณนะครับ โอ้โหนี่ฮะไอเซนอินเดียเฮ้ยไม่ใช่นะฮะ skill 3ว้าววิถีมาร99นะครับ ใหญ่มากนะครับผมเล็งเลยแล้วก็ cooldown นี่น่าจะประมาณ10วินะครับถือว่าเร็วใช้ได้ skill 4โอ้มีทั้งหมด4 skill อะ skill เยอะเนี่ยแล้วก็ skill 5ไม่มีนะครับนี่ ดาบที่มี skill เยอะก็มีดาบซิกนั่นแหละแต่ดาบนี้ก็เป็นดาบแบบที่มีพลังเท่ากับดาบซิกเลยนะครับมี4 skill เหมือนกันนะครับ แต่ความแรงเนี่ยนะก็ไม่รู้หรอกนะฮะเดี๋ยวลองไปตีบอสสุกุนะก่อนมาครับมาลองกับบอสสุกุนะกันดีกว่านี่โอ้ท่าแรกก็แรงนะตีบอสสุกุนะได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอด วิท่า2แรงเลยไอ้นี่มันแรงกว่าดาบซิกกันนะเนี่ย ใช่เลยมันแรงกว่าดาบซิกนะครับโอ้แรงเลยเนี่ยโอ้ท่านี้ไม่ได้ลองว่ะบอสตายก่อนนะครับน่าจะเกิดทุก10วินะบอสตัวนี้ แรงนะครับผมดาบไอเซนนะครับอ่ะก็ลองมาทำได้ครับเอาละครับก็มีประมาณนี้เลยวิธีการทำดาบแต่ละดาบถ้าเกิดว่าสอนงงไปก็เดี๋ยวจะมีซับไตเติลให้แล้วก็งงไปแล้วก็ไม่เข้าใจเลยนะแบบดูซับไตเติลอะไรก็ยังงงอยู่ก็ขอไปนะครับก็คลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเอาละครับก็ลากันไปก่อนครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า